สุดอาลัย ตั้ว ศรัณยูเสียชีวิตวันเดียวเดือนเดียวกับคุณแม่จำลอง เมื่อสามปีที่แล้ว เมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่ สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา ได้เกิดเรื่องเศร้าแห่งความสูญเสียของวงการบันเทิงเมืองไทย เมื่อตั้ว ศรัณยูวงษ์กระจ่าง ดารานักแสดงชื่อดังและผู้กำกับ ได้เสียชีวิตลงด้วยวัย ห้าสิบเก้า ปี ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ จากสาเหตุการป่วย โรคมะเร็งตับระยะสุดท้าย โดยเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางด้านหนุ่มตั้ว ศรัณยูได้เกิดล้มในกองถ่าย กระทั่งส่งผลให้กระดูกสันหลังหัก และมีลิ่มเลือดออกมา จนต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ทั้งนี้ในส่วนของเปิ้ลหัทยาภรรยาของตั้ว ศรัณยู ได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว ด้วยข้อความ อยากให้เวลาเดินช้าลง ขอเวลาสักหน่อยพร้อมด้วยภาพวิวที่มองออกจากชั้นบนของอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬา ซึ่งทางครอบครัวได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของตั้ว ศรัณยูที่วัดนาคปรก ศาลาเศรษฐี ซอยเทิดไทย สี่สิบเก้า เขตภาษีเจริญ โดยมีกำหนดสวดพระอภิธรรม วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มิถุนายน และกำหนดฌาปนกิจวันที่ สิบแปด มิถุนายน เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา สำหรับประวัติตั้ว ศรัณยูวงษ์กระจ่าง เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสาม ที่ตำบลกระดังงา อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ตั้ว ศรัณยูเป็นนักแสดงพิธีกร ผู้กำกับการแสดงละครและภาพยนตร์ที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งในวงการบันเทิงของไทย ก่อนจะเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง ประกอบอาชีพเป็นสถาปนิกมาก่อนแต่เนื่องจากอาชีพสถาปนิกในเวลานั้นยังไม่เป็นที่นิยมอย่างในปัจจุบัน ซึ่งตั้ว ศรัณยูได้ร่วมกิจกรรมการแสดง โดยแสดงละครของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เมื่อยังเป็นนักศึกษาอยู่แล้ว เมื่อจบออกมามีผลงานชิ้นแรกทางโทรทัศน์ โดยแสดงเป็นตัวประกอบในรายการเพชฌฆาตความเครียดทางช่องเก้า ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดโดยแสดงร่วมกับนักแสดงรุ่นพี่ที่เป็นศิษย์เก่าคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เช่นเดียวกันกับ เช่นปัญญานิรันดร์กุล เกียรติกิจเจริญ วัชระปานเอี่ยมเป็นต้น ทั้งนี้ตั้ว ศรัณยูเคยรับบทบาทสำคัญสำคัญ เช่นพระเทียนราชา ในเรื่องสุริโยไทย สมเด็จพระมหาจักรพรรดิในเรื่องสุริโยไทย และตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ในเรื่องศรีอโยธยา ด้านในวงการพากย์หนัง ตั้ว ศรัณยูเป็นดาราคนแรกๆที่ให้เสียงหนังคนแสดงจากฮอลลีวูด เช่น โมเดอร์จาก The X-Files The Movie นิโคลัส เคจ จาก City of Angel หรือ จอร์จ คลูนีย์จาก The Thin Red Line และ Three King นอกจากนี้การเสียชีวิตของตั้ว ศรัณยูในวันที่ สิบ มิถุนายน หกสาม ยังได้ตรงกับวันที่สูญเสียคุณแม่จำลองวงกระจ่าง ที่ได้เสียชีวิตด้วยโรคชราที่โรงพยาบาลรามาธิบดี เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน หกสิบ ขณะอายุได้ เก้าสิบสอง ปี ซึ่งเป็นวันและเดือนเดียวกันเมื่อ สาม ปีที่แล้ว อย่างไรก็ตามทางทีมงานต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก สยามนิว ดอท คอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ